อยากตกปลาฉลามได้ คุณต้องใช้ปลากระพงคำนี้สื่อถึงอะไร ใจคุณต้องใหญ่ คุณต้องกล้าได้กล้าเสีย มันเป็นการ high risk high return อะเหมือนว่าถ้าคุณอยากได้อะไรที่มันใหญ่ๆ ถ้าคุณอยากได้อะไรที่มันสำเร็จอะไรที่มันใหญ่โตเหมือนชาวบ้านเขาคุณก็ต้องลงทุนลงแรงให้หนักกว่าชาวบ้านเขาก็เหมือนเราต้องการปลาฉลามนั่นแหละ เราก็ต้องใช้เหยื่อที่มันใหญ่ คุณคิดเอาสภาพถ้าคุณอยากได้ปลาฉลามคุณเอาปลาซิวมาตก คุณเอาไส้เดือนมาตกปลาฉลามจะกินคุณไหมล่ะจะงับเหยื่อไหมล่ะไม่งับนะเพราะเหยื่อมันไม่น่างับไงเหยื่อมันเล็ก เราต้องลงทุนกับเหยื่อ เหยื่อเราต้องใหญ่เหยื่อเราต้องน่ากิน ถ้าเหยื่อเราน่ากินปลาฉลามก็คุบเราก็จะได้ปลาฉลามเข้ามากอดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยการทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณอยากได้อะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น อยากได้นู่นอยากได้นี่ไม่เหมือนคนอื่น คุณก็ต้องลงทุนลงแรง การลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะลงแรง ลงความขยัน ลงความสามารถลงอะไรลงไปและผลตอบแทนตรงนั้นน่ะมันก็จะได้มา แต่ถ้าคุณยังใช้ไส้เดือน คุณยังใช้ปลาซิวก็คือการที่คุณลงทุนลงแรงแบบนิดๆหน่อยๆทำนู่นทำนี่ทำนั่นเหยื่อเล็กเหยื่อน้อยคุณไม่ได้ปลา